สวัสดีค่ะ มาดูสัตว์เลี้ยงแสนกันต่อ เช้านี้ยังคงเจริญอาหารเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะยังคงเป็นปกติ แมลงไม่มี ปัญหาใดๆนะช่วงนี้ เป็นเพราะอากาศด้วยเพื่อนๆอากาศฝน แมลงชอบอากาศฝนนะฮะฤดูที่เลี้ยงเขาได้แล้วก็เหมาะสุดคืออากาศฝน แต่ปัญหาของอากาศฝนก็คือมันจะมีความชื้นสูง พอมันมีความชื้นสูงในเรื่องของการฆ่าเชื้อแผงไข่เอ่ย บ่อมีความชื้นเอ่ยแล้วเกิดลายแดงลายขาว เกาะตามตัวแมลงทำให้แมลงเราล้มตาย นี่คือปัญหาที่มากับหน้าฝนนะคะ ฉะนั้นทุกๆปัญหา แล้วก็ทุกๆฤดูมันไม่ได้ดีทั้งหมดซะทีเดียว มันจะมีข้อแตกต่างกันไปแต่ละฤดู ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆน้องใหม่ที่เลี้ยงยังไม่ครบ3ฤดูอาจจะนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวเลี้ยงไปเรื่อยๆเราจะเจอค่ะ เจอแล้วเราจะสามารถอ๋อ นะมันจะกลายเป็นว่าอ๋อพอรู้ปัญหาแล้วเราจะว่าอ๋อเป็นอย่างนั้นเองนะ เลี้ยงต่อค่ะไม่ต้องกังวลว่าฤดูนี้หยุดฤดูนี้เลี้ยงต่อไปเหมือนเราทำงานค่ะฝนจะตกแดดจะออกเราก็ต้องไปทำงาน นะให้ดูพื้นบ่อ เวลาที่แมลงถอดคราบจะถอดกันแบบอยู่จุดเดิมนะเนี่ยจุดเดิมที่เขาเริ่มถอดน่ะ ที่เป็นมืดๆนะฮะ สังเกตอยู่นะนี่สังเกตว่าเอ๊ะทำไมเขาชอบถอดคราบอยู่จุดเดิม เป็นพฤติกรรมที่ น่าเรียนรู้อีกแบบ แต่เรายังไม่เสียเวลาเรียนรู้นะ ขอแค่เขาอยู่รอดปลอดภัยการกินอาหารดีความหนาแน่นดี ค่อนไปแน่นนะคะบ่อนี้อันนี้ใส่ไป6ขันเลย ตอนแรกเราวางกันว่าเราจะแยกบ่อ เตรียมบ่อว่างไว้บ่อหนึ่ง จะแยก2บ่อไปไว้อีกบ่อหนึ่ง พอมาดูตัว น้ำพดบอกว่าปล่อยไปได้ แต่ปล่อยไปได้เราก็จะต้องเตรียมมือรับนะคะถ้าแมลงหนาแน่นขนาดเนี้ย ถาดอาหารต้องลงให้เต็มเลย ที่อยู่ต้องให้พอค่ะตอนเนี้ยเล็กแค่นี้ยังหนาแน่นเท่านี้เพื่อนๆคิดดูว่าสมมุติตัวเล็ก1ตัวต้องการพื้นที่อยู่ประมาณ10ตารางเมตรอะสมมุตินะ10ตารางเมตร แล้วถ้าเกิดเขาโตขึ้นมาอีกเท่าตัวก็ต้องเป็น20ตารางเมตรถูกไหม แล้วกว่าเขาจะตัวเต็มที่อ่ะมันน่าจะประมาณ50ตารางเมตรต่อตัวทีนี้พื้นที่อาจจะยังไม่พอ ก็จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งในการแย่งที่อยู่กัน เป็นแบบนั้นเป็นปกติของสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากเลี้ยงแน่น <laughs> ว่าผิดใครอยากเลี้ยงแน่นเหมือนน้านิดทำใจนะฮะจะมีการกัดกัน แล้วก็จะมีการทะเลาะกันตัวเองก็อาจจะไม่สวย ทำให้ดีที่สุดคือ ทานอาหารให้เยอะที่อยู่อาศัยเพิ่มนะลงแผงไก่เพิ่ม แล้วก็เตรียมไว้เลยต้นกล้วยค่ะตอนที่เป็นกัก นางจะเริ่มดุตอนนั้นช่วงนั้นแล้วก็เริ่มกัดกันจนช่วงนั้นลงต้นกล้วยให้ด้วย แก้ปัญหาประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแยกบ่อ แยกตอนที่โตทันไหมทันทุกระยะค่ะแยกได้ซึ่งการแยกบ่อมันไม่ได้แยกยากขนาดนั้นไง เรายกแผงไข่ไปเลยก็ได้ นะแล้วก็ทยอยทยอยไปเรื่อยๆบ่อนี้บางยกออกบ่อนี้แน่นยกออกบ่อนี้บางเพิ่มเข้านะมันสามารถปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ โอเคอัปเดตกันประมาณนี้เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ